ไอ้ไดโจบไดมันจะอยู่นี่ไหมไอ้สลัดผักมึงจะไปอยู่กับธรรมโกยอ้ายกระจอด ฮะทำเสียงเบิ้ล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  ไอ้โหมาแล้วฮะนี่ <laughs> ไอ้เฮียนี่โอ้โหมา โอ้โหมาสามตัวเลยอ่ามาแล้วเอาเลยเลยสลัดผักไดโจบไดกับมึงไอ้เฮียเอ้มาแล้วอ่ายังอยู่นี่นี่เอาเอาเร็วอ่ะไอ้ตัวไหนไดโจบไดไม่ได้กูจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ทำไอ้ธรรมโกยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะไอ้เหี้ยมึงฟังเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ค้อนสวรรค์นะอันนี้เป็นไก่สวรรค์ไอ้สลัดผักไม่ต้องมาแพงฮะเพราะมึงจะได้ค้อนสวรรค์มึงจะแดกไก่สวรรค์มึงก็ตายเหมือนกันไอ้เหี้ยฮะงั้นมึงก็ต้องมาร่วมอนุโมทนาบาปไปพร้อมๆกันเข้าใจปะอ่ะอาชีตังโมไอ้ไม่ใช่ตังมึงไอ้ไม่ใช่ตังกูไอ้เหี้ยเอาไอ้ไอ้เหี้ยแดกกีรันกูงงไปหมดแล้วอ้าวเร็วอ้าวอาชีแตงเมไอ้ไม่ใช่ตังเมเอ้า ตับกูก็มีอ่ามึงแดกตับไหมไอ้เหี้ยอ้าวตับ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 อ้าวตับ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 แม่พอบอกตับรีบเข้ามานะไอ้สลัดผัก <laughs> มึงใจเย็นๆหน่อย <laughs> เอาแดกคนละอันอ่าแบ่งกันเด็อ้าอย่าเพิ่งดึงอ่าโอเค อ้าวอ้าวมึงแต่มึงรู้อนุอนุโมทนาบาปไว้มองกันอาชีตังเมอ้าวเย้าสาคูสาคูพ่อสาธุไอ้เหี้ย <laughs> เอาไป แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนใจเย็นใจเย็นแล้วก็อ่านี่นี่นี่เอาเร็วอ่าไอ้เหี้ยทำมาโกยมานี่ละไอ้สลัดผักมึงหนีมาอยู่ มึงเดี๋ยวก่อนไอ้สลัดผักเลยมึงบอกมึงเจ็บขาไงไอ้เหี้ยฮะมึงออกมาอยู่ข้างนอกได้ไงไอ้เหี้ยแม่งก็ดีไอไม่เจอ เอาแดกเดี๋ยวกูไปหาไอ้ขันมี่ต่อก่อนนะไอ้ขันมี่ไม่รู้ไปไหนไอ้สัตว์ อ่ะแล้วก็มีหลายชิ้นเอาไปเอ้าอาชีแตงเมไอ้ไม่ใช่ตังมึงอ่ะไม่ใช่ตังกู กูก็ไปเรื่อยเลยเหี้ย อันนี้ใจเย็นนะเดี๋ยวเผื่อใครเป็นสาวกทำมงทำมี่ขึ้นมาอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมเอามาจาก YouTube นะฮะอาชีตังมึงไอ้ไม่ใช่ตังกูไอ้ไม่ใช่สาคูสาคูพ่อสาธุไอ้เหี้ยเอาไป